โอ้ย เพิ่นโทรมามื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี้เพิ่นโทร
เออ เออ
อืม
มาบอก เอาแหน่เพิ่นว่าเขาถูกเบิดบ้านเพิ่นว่า
มันดังแรงบ่เพิ่นว่า
ดังแรงถูกผู้ละแสนสองแสนพู้น
ถือจักงวดแล้วนี่
ป๊าด
ถูกมาสองงวดแล้ว
โอ้
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ว่าสิบ่บอกก็ได้บอกอีกแล้ว
แม่น
ว่าสิบ่บอกติงวดนี้ว่าสิอักเอาติ
แม่น ว่าสิอักเอาผู้เดียว
อืม ว่า
บอกแล้วมันเป็นจั่งใด
มันเคยได้ผู้เดียวแหม
ว่าสิอักเอาผู้เดียว
เอาเป็น
ไปรอบนี้เลขผู้ใดเนาะรอบนี้ได้มาแต่ทางใด
โอ๊ยเลขอั่น พี่สาวเพิ่นโทรมาแต่อุบลเนาะ
เออ
เลขพระธุดงค์สัญจร
ว้าว
มาจากอำเภอใดนี่
อำเภอตะการจ้ะ
ปาด
เพิ่นถูกหลายบ่แม่
ถูกผู้ละแสนสองแสนพู้น
ถือจักงวดแล้วนี่
ป๊าด
ถูกมาสองงวดแล้ว
โอ
คนละแสนสองแสนเลย
้โทรมาบ่แต่เหิง
โอ้ย เพิ่นโทรมามื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี้เพิ่นโทร
เออ เออ
อืม
มาบอก เอาแหน่เพิ่นว่าเขาถูกเบิดบ้านเพิ่นว่า
มันดังแรงบ่เพิ่นว่า
ดังแรง เอา
จนอั้นเบิดแล้วบ่
เอานำ อั่น เพิ่นแหน่เป็นหยังเขาถูกเบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นว่า
โอ
โอ้พระเพิ่นมาแต่ไสนี่
้
พระเพิ่นสัญจรไปเรื่อยเรื่อย
โอ้เพิ่นมาอยู่เพิ่งมาอยู่
เพิ่งมาอยู่ก็จักเพิ่นอยู่ไส แต่ว่าตอนเช้ามาเพิ่นสิมาบิณฑบาต
อืม
เพิ่นก็เลยสิเว้าให้ฟังนะ
เพิ่นได้ให้ไปนำ
เพิ่นเลยให้ไปนำ
ผีบอกเพิ่นบ่จ้า
แม่น
อืม
เพิ่น เพิ่นสิมักอยู่แถวป่าช้านะ
อืม
อืม
พระธุดงค์สัญจรเพิ่นสิอยู่จักมื้อน้อเพิ่นสิอยู่โดนบ่นี่
เพิ่นอยู่บ่โดน เพราะว่าเพิ่นไป ไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม แต่ว่า
สัญจรไปเรื่อยเรื่อย
แต่ว่าก็ถูกกับพระธุดงค์เนี่ย 2 งวดแล้ว
แม่น
คนอื่นเนาะ ไม่ใช่แม่เนาะ คนอื่น
ผู้อื่น
เออ
เพิ่นเลยโท โทรมาบอก เอานำแหน่ เอานำแหน่เพิ่นว่า
เออว่าสิบ่เอา
อ๋อ
เออ
ก็ได้
งวดนี้งวดที่ 3
งวดที่สาม
แม่นบ่แม่ พระธุดงค์สัญจร
แม่น
ป๊าด เขาถูกคนละแสนสองแสนเลยบ่แม่
แม่น
บนหรือล่างเขาได้
อื้อฮือใจขึ้นเลยเนาะ
อั่น เทิงบนเทิงล่างงวดที่แล้ว
อืม
2 ตัวหรือ 3 ตัวแม่ งวด งวดที่แล้ว
ไอ้ สามตัว
ตรง ๆ เลยเหรอครับ?
แม่น
โอ
โอ้
้593น่ะตรงๆเลยงวดที่แล้ว
แม่น เพิ่น เพิ่นโทรมาบอกดอกพี่สาว
อืม
ซื้อนำเพิ่นแหน่เป็นหยังห่ามีโชคมีหมานนำเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
เออ
บัด
เพื่อได้เฮ็ด
ป๊าด
ถ้า
เรือนเฮ็ด
ใจ
อั่น
ช่องว่าติ
ขึ้นเลยอะ
ออกมาสิว่าว้ายว้ายเพิ่นสิว่าเพิ่นว่า
อื
แม่นอยู่แม่
ม คือแม่นี่ ติดต่อพี่สาวนี่หลายมื้อแล้ว ติดต่อบ่ได้
แม่น
เลยถามเพิ่นว่าไปไสมาติ
ไป อั่น ไปหาพระธุดงค์เพิ่นว่า
อ
โทรืศัพท์ก็บ่ได้เอาไปนำเพิ่นว่าซั้นลืม
ม
เอาวางไว้บ้าน
อืม
อืม โทรไปก็บ่ติดบ่รับเนาะ
โทรไปก็บ่ติด
อืม
กำลังมาติดมื้อเช้าเพิ่นเลยบอกเนาะ
อืม อืม
แสดงว่าเพิ่นได้หลายบ่แม่
ซื้ออั่น เพิ่นก็ได้หลายอยู่
อ้อ
อืม
ถูกคักถูกแน่
เพิ่นก็ได้หลายอยู่เพิ่นเลยโทรมาบอก อยาก อยากให้ได้นำเพิ่นว่า
อื
ถูกเบิดบ้านเบิดเมืองอีหลีนี่เพิ่นว่า
โอ้
โอ้ เป็นตาออนซอนเขาเจ้าเลาว่า
อืม เราก็อยู่ไกลเสียนี่เนาะ
เราก็อยู่ไกลหลาย
ถ้าอยู่ใกล้ ๆ นี่ถึงที่ใช่ไหมแม่?
แม่น
ว่าสิไปเอาติ เขาถือเอาเอา
คือเขาถูกกันมา 2 งวดแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม ใจขึ้นอีกแล้ว
ดังแห้งบ่ทั้งผลซื้อได้บ่เลขพระธุดงค์
อั่น ดังแรงเพิ่นว่าผู้ใดก็ท่าแต่เลขพระธุดงค์ ผู้ใด
แต่รู้สึกว่า
อืม
ก็เลขพระธุดงค์
มันหลายอยู่เด้พระธุดงค์
งวดนี้ทำไมพระธุดงค์นี่เยอะจังเลยนะครับสำหรับงวดนี้เนาะ
จั่งว่า
อันนี้มาแต่ทางใดก็
อันนี้พระธุดงค์สายอุบลเด้อจ้าเด้อ
โอ้
อำเภอใด
อำเภอตะการจ้า
ดังทั่วบ้าน
ถูกเบิดบ้าน
โอ้
โอ้ เป็นบ้านเกิดแม่ดวง
เป็นบ้านเกิด
เอื้อยบ่โทรมาบอก
พี่สาวเพิ่นโทรมาบอกถูกเบิดบ้านเพิ่นว่า
โอ
สองงวดมาแล้วงวดนี้งวดที่สามเพิ่นว่า
้ แม่ดวงได้ตั้งท่าพายกระเป๋าสิไปเอาเลขได้นี่ ไป
ไปอุบลน่ะ
สิกลับบ้านไปไปเอาเลข
โอ้
เพิ่นให้ตัวใดก็งวดนี่
สองแปดศูนย์
โอ
เออ้
หางเดียวนี่
เพิ่นว่า ไอ้ล่างหกสองเพิ่นว่า
อืม
หกสอง
แม่น
สองแปดศูนย์ตัวร่องเด้
ก็แปดศูนย์สอง สองศูนย์
อืม
สองสามศูนย์ตัวรองมันเด้อนี่
อ
อื
ม
ม
หกสองบ่ล่าง
แม่น
เดี๋ยว ๆขอ
จดกันเด้อบาทนี้
ขอ ขออนุญาตจดก่อนนะแม่เนาะ พระธุดงค์อุบลนะครับ FC ครับ อย่าสับสนเนาะ งวดนี้ทำไมมีหลายพระธุดงค์จังเลยเนาะ
อืมหลายอยู่
เออ อันนี้พระธุดงค์สายอุบล
โอ้หลายหลายมาก
เอาช่วงนี้เพิ่นก็เริ่ม
กำลังดังบ่
จำวัดเด้หกสองบ่
หกสอง
หกสองเก้าสองเนาะล่าง
อืม
อืม
ก็คือว่า 2 งวดเมื่อกี้เนี่ย คือว่าเขาให้ 3 ตัวทั้ง 2 งวดเลยเปล่าแม่?
เทิงสามตัวเทิงสองตัว
โอ้
เพิ่นให้นั่น
คักแท้ล่ะ
ก็สิคือกันกับงวดนี้ล่ะ
อื
ถือกงวดนี้สิไปถวายน้ำเพิ่นบ่
ม
ไปอยู่
สองงวดดังมาแล้ว เพิ่นสิย้ายหนีไว้บ่น้อเพิ่นคือบอกแม่นแท้น้อ
เพิ่น แต่เพิ่นไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม
ครับ
อยู่บ่เป็นหม้อง
บ่
ใจขึ้นอีกแล้ว
ไปเรื่อยเรื่อยเวลานั้นเพิ่นก็สิพักอยู่ในป่าในนั้นไปจั่งซั้นนะ
ว่าสิเซาซื้อนี่อดบ่ได้
อืม ทำให้เดินทางไกลใช่ล่ะ
อดบ่ได้ดอกคือ
อดบ่ได้
อุบลกับอุดรนี่ห่างกันก็ 400 กว่าโลได้เนาะ 400-500 ได้เนาะ
อืม
แม่น
ก็บ่แน่เด้เพิ่นดังแรงเด้ตอนนี้เนาะทาง
ป๊าดคือไกลแท้ล่ะแม่
เพราะว่าดังหลายทางนั้น
บ้านซื้อบ่ได้เลยว่าซั่น
เออ
ก่อสิดังนั่นถูกเบิดบ้าน
โอ้
อืม
ก่อสิดังเพิ่น
เขาเจ้าซื้อนำกันน่ะ
เอ้อ เพิ่นก็เลยว่าพระธุดงค์สัญจร
พระธุดงค์สัญจร
แม่น เพิ่นสัญจรไปเรื่อยเรื่อย
สายอุบล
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 อ้าวแม่ดวงก็มีพระธุดงค์คือกันว่าติ
เออ
ว่าสิบ่ซื้อเด้
ว่าสิบ่ซื้ออีกแล้ว
คือบังเอิญแท้ละเนาะ อันนี้บังเอิญอีหลีเลยเนี่ย
เออ
โอ้มาเจอ
สิต่อสายฟังเบิ่งบ่
เออ ต่อสายฟังก็ดีเหมือนกันนะ
เออโทรถามเลยเพิ่น
มันโทรบ่ติดแล้วว่างหั้น
เอ้า
โทรไปบ่ติดแล้ว
เอาลองลองลอง
เขาป้าเด้อ
ลองต่อดูลองต่อดู แม่ลองต่อดู
เออเพิ่นเข้าป่าไปเก็บเห็ดแล้วเพิ่น โทรศัพท์เพิ่นบ่เอาไปนำ
อืม
อืม เอาเดี๋ยวให้แม่ลองต่อดูเนาะเผื่อติดเนาะ
โทรเบิ่งแก้ค่ำก่อนว่าอั่น สามตัวเพิ่นให้ตัวใดก่อว่าสิเอา
โอ้เสียดาย
เข้าป่า
โทร โทรหาไม่ติดเนาะแม่เนาะ แต่ไม่เป็นไร เราได้ตัวเลขมาก็โอเคแล้วเนาะ
จ้า
นี่นะครับผม สองแปดศูนย์ใช่ไหมครับ ที่พระธุดงค์ให้มาครับแม่
แม่น 280
อืม
แล้วก็ล่างหกสอง
กับ 62
ในวงกลมนะครับ FC ครับ
อืม
แล้วสองสามศูนย์นี่
ตัวรองกันไว้
โอ้ ลองกันไว้นะครับ
พระธุดงค์สัญจรบ่
พระธุดงค์สัญจรสี่แคปหน้าจอไว้นะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะที่เราได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะ
แม่นแม่น
ก็ได้ฟังมาจากเขาอีกทีนึงเขาถูกกันมาสามตัวนี่คือสองงวดซ้อนแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้มาถึงเราในงวดที่สาม
แม่นค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะแม่เนาะ
เราก็บ่รู้คือกัน
โอ้ถ้าเสียดายถ้าเกิดติดต่อคนนี้ได้ป้าได้นี่โอ้แจ๋วเลย
อื
เพิ่นบอกมาเราก็บอกต่อ
ม
แม่นครับ
เดี๋ยวสิมีโอกาสโทรย้ำเพิ่นดอกเนาะ
อืม พระธุดงค์
ไปท่าฟังเพิ่นก่อนอืม
คือเขามาแอบพระเนี่ยจะมาปักกลดอยู่แถวบ้านแม่เหรอครับ
พระธุดงค์อุดร แม่น
อืม
ปรากฏอยู่หั้นตอนเช้ามาเพิ่นสิออกมาบิณฑบาต
บังเอิญมาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอก
อืม
เป็น เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้า
เป็นแนวทางเนาะ
ฟังซูมอีกนิดหนึ่ง
อ้าว
ศูนย์
อืมๆแคปไว้จดไว้เป็นแนวทางค่ะ ชอบจั่งตามบ่มักก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนคอมเมนต์ได้ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าขอบคุณแม่ดวงค่ะ
ครับ อา ขอขอบคุณแม่ดวงนะครับผมสำหรับแนวทางเนาะอะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
จ้า
ที่ทางช่องได้รู้นะครับ ได้รู้แล้วก็ได้พูดคุยนะครับ กับคุณแม่เนาะหลังจากที่แถวอุบลเนี่ยถูกกันมาเนี่ยสองงวดซ้อนนะครับสามตัวแนวทางจากพระธุดงค์สัญจร งวดนี้ก็พระธุดงค์มีหลายท่านเหลือเกินนะครับเนาะไม่รู้จะตามท่านไหนดีนะฮะแต่ละท่านก็แม่นๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ